สวัสดีครับ เดี๋ยวจะ อธิบายว่าต้นเหตุของคลัตช์ไหม้เพราะอะไรนะครับ อันนี้คือแผ่นคลัตช์นะครับ ในขณะที่เราขับรถหรือเหยียบคลัตช์ เนี่ย ตอนที่เรา ปล่อยคลัตช์ ไอ จานกดแผ่นคลัตช์มันจะ กดแผ่นคลัตช์ตัวนี้เอาไว้ให้เป็นเนื้อเดียวกัน กับ จานฟลายวีลเนี่ย ทีนี้ ถ้าเราปล่อยแล้วรถรถมันก็วิ่ง เราปล่อยคลัตช์อันนี้ถูกกด แล้วรถมันก็จะวิ่งไปได้เดินได้ แต่ถ้าเราเหยียบคลัตช์ปั๊บ เหยียบคลัตช์ปั๊บแล้วรถมันก็จะหยุด หยุดเพราะว่าแผ่นคลัตช์นี้มันว่าง มันว่างได้ก็เพราะเราเหยียบแผ่นคลัตช์เหยียบแป้นคลัตช์นั่นเองแล้วทำให้ จานตัวนี้วะ ให้จานกดแผ่นคลัตช์ตัวนี้มันจะ อ้าออกมา แล้วอันนี้มันจะหมุน หมุนสวนทางได้ทำให้รถหยุดได้ ทีนี้คลัตช์ไหม้เพราะอะไรครับ คลัตช์ไหม้เพราะว่าเกิดการเสียดสีเนี่ย เสียดสี ในขณะที่เรา เหยียบคลัตช์หรือปล่อยคลัตช์ไม่เต็มที่ คลัตช์กดได้ไม่เต็มที่ ในขณะที่เราครึ่งเหยียบครึ่งปล่อยคลัตช์นั่นเอง ทำให้มันเกิดการเสียดสีตรงนี้อย่างแรง พอเสียดสีมากๆเข้ามันก็จะไหม้ ที่ที่เคยได้ยินอยู่บ่อยๆว่าคลัตช์ไหม้รถไปไม่ได้เพราะอันนี้ครับไหม้ แผ่นคลัตช์หมดเนี่ยแผ่นคลัตช์หมด เมื่อแผ่นคลัตช์หมด จานกดจานกดไม่ถึง จานกดไม่ถึงทำให้รถ เอ่อทำให้อันนี้หมุนหมุนได้อิสระ ไม่สามารถที่จะขับไปได้ไม่สามารถที่วิ่งไปได้ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ตัวนี้ใหม่อันนี้คือต้นเหตุที่ทำให้ คลัตช์ไหม้ครับคลัตช์ไหม้ มันอยู่ที่คนขับอยู่ที่อยู่ที่การขับรถถ้าเรา ปล่อยคลัตช์ปล่อยแล้วปล่อยเลย รถมันก็วิ่งออกไปเลยถ้าเราครึ่งเหยียบครึ่งปล่อย เหยียบเหยียบครึ่งครึ่ง ปล่อยก็ไม่ใช่ จะเหยียบก็ไม่ใช่จะปล่อยก็ไม่ใช่ จะทำให้เกิดการเสียดสี เนี่ยเสียดสีอย่างแรง ทำให้เกิดการสึกหรอตรงนี้ แล้วก็จะมีกลิ่นไหม้ กลิ่นคลัตช์ไหม้กลิ่นฉุนเหมือนกับเรา เผายางนั่นแหละกลิ่นไหม้ ออกมาเนี่ย ทำให้รถไหม้ให้คลัตช์ไหม้ได้ อันนี้คือต้นเหตุ ต้นเหตุของ แผ่นคลัตช์ไหม้ ก็คือเนี่ยจานกดตัวนี้ มันจะถูก จะถูกปล่อยออกมาจะถูกเหยียบหรือถูกปล่อยให้ ให้ให้ให้ ให้แผ่นคลัตช์หมุนได้ ทีนี้ถ้าเราเหยียบก็เหยียบไปเลยเนี่ย เหยียบเหยียบเพื่อให้มันจากไปเลยเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสีตรงนี้ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสี เสียดสีก็คือต้นเหตุที่เสียดสีได้เกิดจากที่เรา ครึ่งเหยียบครึ่งปล่อย เหยียบก็ไม่ใช่ จะปล่อยก็ไม่ใช่ทำให้เกิดการเสียดสีตรงนี้อย่างแรง ก็คือเครื่องกับเกียร์มันจะหมุนสวนทางกัน เนี่ยมันมันจะหมุนสวนทางกันทำให้เกิดการเสียดสี เนี่ยเสียดสีตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเหยียบคลัตช์ก็เหยียบให้เต็มที่เลยเหยียบให้มิดไปเลย เวลาปล่อยก็ปล่อยให้มัน สุดไปเลย เนี่ยเนี่ยคือ นี่คือลูกปืนตัวนี้ เวลาเราเหยียบแล้วลูกปืนตัวนี้มันจะกดเนี่ยกด กดไอ้ ไอ้หวีกล้วยตัวนี้เพื่อให้ เพื่อให้ จานกดตัวนี้มันอ้าออกมาเนี่ยเพื่อให้จานกดตัวนี้อ้าออกมา เมื่ออ้าออกมาแล้วมันไอแผ่นตัวนี้มันก็จะว่างว่าง ว่างแบบโล่งๆแล้วก็เข้าเกียร์ได้ เนี่ยถ้าเราเหยียบแบบไม่เต็มที่ เหยียบก็ไม่ใช่จะปล่อยก็ไม่ใช่ทำให้เกิดการเสียดสี เนี่ยเสียดสีตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับก็ต้องทำให้เป็นนิสัย ครับ อันนี้คือต้นเหตุของ เกียร์ คลัตช์ไหม้ครับคลัตช์ไหม้ อ่าแค่นี้ก่อนครับ